สวัสดีเจ้า ต่อจากคลิปที่แล้วนะเจ้าที่แม่ต้อมทำหมูกรอบไว้ เป็นหมูกรอบสุดประหยัดไฟ เพราะว่าบ่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าเลยนะเจ้า คลิปนี้เราจะเอาหมูกรอบที่ได้มาทำหมูกรอบคั่วพริกเกลือเจ้า เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ลำนะเจ้า เราไปดูวิธีการทำกันเลยเจ้า มีหมูกรอบแล้วนะเจ้าก็มาเตรียมส่วนผสมของหมูกรอบคั่วพริกเกลือเลยนะเจ้า อย่างแรกที่จะต้องมีก็คือฮากผักป้อมนะเจ้า หรือว่ารากผักชี ใส่ไปสองก้านเจ้า พยายามตำให้ละเอียดนะเจ้า สำหรับพริกแม่ต้อมใจถึงสองพริกเลย ถึงพริกแห้งแล้วก็พริกขี้หนู ไผ่จะใจก้าพริกแห้งอย่างเดียวก็ได้เจ้า หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะเจ้าแม่ต้อมใจกระเทียมไทย แม่ต้อมจะใส่เกลือป่นในขั้นตอนการตำเครื่องนี่เลยนะเจ้า แล้วก็กระเดียวเราก็ไปปรุงเพิ่มในกระทะแหมกำหนึ่ง วันนี้ใจกระทะโคเรียคิงนะเจ้า เพราะว่าอาหารบัติดกระทะทำความสะอาดง่าย แล้วก็ใจได้กับกู้เตาเลย ตึงเตาแก๊สเตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้าก็ใจได้ตึงรุ่นเก่ารุ่นใหม่เลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำไว้เนี่ยใส่ลงไปผัดลงไปคั่วให้มันหอมๆนะเจ้า กระทะอันนี้ร้อนเร็วขนาดเลยนะเจ้า แล้วก็กระจายความร้อนได้ทั่วถึงทั้งใบเลย รู้สึกว่าน้ำมันมันน้อยไปนะเจ้า ก็เลยใส่เพิ่มแหมหน่อยนึง
ตรงนี้ไม่ต้อง ปิดไม่ถึง ไม่งั้นต้องหามโต๊ะมาทางนี้
พอเราคั่วจนกระเทียมเหลืองแล้วก็เครื่องมันหอมดีแล้วก็เอาหมูกรอบที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยเจ้า ปรุงรสเลยนะเจ้า ใส่เกลือป่นเพิ่มไปแหมหน่อยนึง บ่ต้องใส่นักเตื้อเพราะว่าตะกี้เราใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนะเจ้า ตัดหวานให้หน่อยนึง แล้วก็พริกไทยป่นเจ้า สังเกตดูนะเจ้าเครื่องปรุงจะมามีแบบน้ำเลยนะ จะเป็นเครื่องปรุงแห้งๆ คั่วไปเรื่อยๆ ให้เครื่องปรุงมันละลายเข้ากันดีเจ้า แล้วก็จิ้มดู ถ้ามันจางไปก็เพิ่มได้ สังเกตดูหลายๆคลิปแม่ต้อมชอบใจกระทะโคเรียคิงนะเจ้า เพราะว่าน้ำหนักมันบ่หนักเกินไปนะเจ้า น้ำหนักเบา เราสามารถเขย่ากระทะได้ ขนาดก็กำลังดีนะเจ้า บ่น้อยบ่ใหญ่ แล้วที่สำคัญก็คืออาหารบ่ติดกระทะเลย เพราะฉะนั้นเราจะผัดจะอะไรอย่างเงี้ย เราบ่ต้องกลัวว่าอาหารจะติด พออาหารบ่ติดมันก็จะทำความสะอาดง่ายนะเจ้า และที่สำคัญก็คือป้องกันการเกิดเชื้อแบคทีเรียได้โตย ใครอยากได้ไว้ใจ เดี๋ยวแม่ต้อมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะเจ้า คั่วจนเครื่องปรุงมันละลายเข้ากันดีแล้ว ก็ปิดแก๊สแล้วก็เทใส่จานได้เลยเจ้า เมนูนี้ทำง่าย แล้วก็เครื่องปรุงก็บ่นักโตย หอมขนาดเลยนะเจ้า รสชาติก็จะเผ็ดๆเค็มๆ เอากินกับข้าวหุงอะ ลำขนาดเลย โรยต้นหอมให้หน่อยนึง เสร็จแล้ว ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินกันดูนะเจ้า ฝากกดติดตามช่องของแม่ต้อมไว้ตัวนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า